อ้าว เกียร์อยู่ไหนวะเนี่ย สวัสดีครับช่างนัดนะครับ พอดี พี่เขาให้มาเลื่อนรถให้หน่อย ปัญหาคือว่าเกียร์แม่งอยู่ไหนวะ จริงๆอะผมรู้อยู่แล้วแหละแต่ว่าจะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับเผื่อจะเจอสภาวะแบบผมนะครับ เฮ้ยไปเลื่อนรถให้หน่อยดิแล้วเกียร์มึงอยู่ไหนเนี่ย <laughs> คันนี้เป็นเบนซ์นะครับ A-Class นะ ก็เกียร์เขาอยู่ตรงนี้ นี่เกียร์เขาอยู่ตรงนี้เกียร์เขาอยู่ข้างมือนี่นะครับ ติด P อยู่เห็นไหมติดเบรกมืออยู่มันมีสองวิธีนะครับในการปลดล็อกเบรกปลดเบรกปลดเบรกมือนะก่อนที่เราจะเลื่อนรถก็คือเราต้องปลดเบรกมือก่อนนะครับ วิธีวิธีที่หนึ่งครับ เบรกอ่าอ่าสวิตช์เบรกมือเขาอยู่นี่ ดึงขึ้นหาตัวนะครับเนี่ยเบรกมือก็หายละ ถ้าเรากดลงไปนะครับ เบรกมือก็จะทำงานนะ วิธีที่สองก็คือ ใส่เกียร์ ตอนนี้ผมเหยียบเบรกแล้วใส่เกียร์นะเกียร์อยู่ตรงนี้นะครับ ง่ายๆครับเห็นไหมดันขึ้น ดันขึ้นงี้ เป็นเป็นเกียร์ถอย กล้องติดกล้องติดเห็นไหมดันขึ้นเป็นเกียร์ถอยตบลงมาทีนึงปุ๊บเป็นเป็นเกียร์ว่างนะครับ แล้วก็กดลงอีกทีนึงปุ๊บมันจะเป็นเกียร์ D นะ อ่าฮะ ทีนี้ ผมปล่อยเท้าแล้วนะครับ เห็นไหมมันยังติด P อยู่เห็นไหมใส่เกียร์ D ปุ๊บเราแตะคันเร่งหน่อยเดียวปุ๊บเบรกมือจะหลุดเลยเห็นไหมเพราะเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับเรื่องเรื่องเกียร์เนี่ยระหว่างเกียร์ N กับเกียร์ P นี่ต่างกันตรงไหนคือถ้าเกียร์ N อ่ะรถมันจะเข็นได้ถ้าเกียร์ P มันจะเข็นไม่ได้ เกียร์ P เหมือนจะเหมือนมันจะมีอะไรเข้าไปล็อกเกียร์อยู่ เปรียบเปรียบกับรถเกียร์ธรรมดาก็คือเวลาเราจอดรถแล้วเราคาเกียร์ไว้อ่ะ อันนี้แหละก็คือเกียร์ P ฮะถ้าเราเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นเกียร์ N ก็เหมือนกับตอนที่เราจอดรถแล้วใส่เกียร์ว่างอ่าโอเคประมาณนี้อธิบายง่ายๆเมื่อกี้พี่เจ้าของรถเขาบอกว่า มันจะมีระบบหนึ่งก็คือผมเหยียบเบรกไว้นะแล้วผมใส่ D นะ แกบอกว่าถ้ามันถ้ามันย้ำเบรกสองทีอ่ะมันจะขึ้น park ให้ เดี๋ยวนะผมปลดเกียร์ก่อนอ่ะตอนนี้ผมคาเบรกไว้ละใส่ D คาเบรกไว้ละ อ๋อเนี่ย งี้ เหยียบเบรกปุ๊บ แล้วก็เหยียบลงไปอีกทีนึงมันจะขึ้นโฮ อ่า รู้ละรู้ละรู้ละแล้วรถมันจะวิ่งรถรถรถมันจะวิ่งไม่ออกนะเป็นเป็นเป็น D หนึ่งนะแต่รถวิ่งไม่ออกนะเนี่ยเท้าผมออกจากเท้าผมเนี่ยออกจากเบรกแล้วเห็นไหม เห็นไหมเท้าผมออกจากคันเบรกละเป็น D อยู่แต่ไม่วิ่งแต่มันขึ้นคำว่าโฮเห็นไหมวิธีการก็คืออย่างนี้ อันนี้ผมเหยียบเบรกทีนึงแล้วปลดแล้วนะเอาดูนะนี่ผม อย่างนี้นะ นี่ดูเท้าผมนะดูเท้าผมนะขออนุญาตถ่ายเท้าด้วย ตอนนี้ผมเหยียบเบรกอยู่เกียร์อยู่เป็น D นะครับแล้วผมก็ย้ำลงไปอีกทีนึงเห็นไหมเนี่ยแล้วผมเอาเท้าออกเลย พอมันขึ้นโฮ รถมันไม่วิ่งเห็นไหมถ้าเราจะปลดก็คือแตะคันเร่ง หรือว่าเราซ้ำเบรกอีกทีหนึ่งก็ได้มันจะหลุด อ่า อันนี้วิธีการทำงานคร่าวๆนะครับของ เกียร์รถ Benz นะครับ ก็ไม่ยากตรงไม่ไม่ได้ยากตรงไหนนะครับ ว่าแค่ตรงนี้เองแต่ว่ามี paddle shift ด้วยส่วน paddle shift เนี่ย ผมว่าคงไม่ต้องสอนหรอกต้อง advance กันแล้วถึงจะถึงจะมาใช้กัน paddle shift กดได้เลย ก็ประมาณนี้ครับ สอนวิธีการใช้งาน รถเบนซ์นะครับ ตั้งแต่ตัวใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยเกียร์มันจะเป็นอย่างนี้หมดละมันจะเป็นเกียร์ไฟฟ้า ข้อดีนะครับที่มันอยู่ตรงนี้นะ ที่ผมเจอเลยนะก็คือมันขับมือเดียวได้ เราไม่ต้องแบบเอามือเอื้อมไป จับเบรกมือหรือว่า เอ้ย ไม่ต้องเอามือมาเอื้อมมาสับเกียร์นะครับ วันนั้นผมเจอละหมุนขวามือเดียวเลยเพราะเกียร์มันอยู่ตรงเนี้ย อันนี้อันนี้เกียร์ไม่ตามมือนะเกียร์อันนี้เกียร์อยู่ที่คอ เห็นไหมเกียร์อยู่ที่คอ ส่วนวันนั้นที่ผมขับ E-Class อ่ะ E-Class เนี่ยเกียร์มันอยู่ที่มือด้วย มันวิ่งมา มันวิ่งมาที่คอพวงมาลัยเลยอยู่ที่มือแต่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะใช่
วิธีใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ ที่หลังเผื่อมีเจ้าของรถเบนซ์เข้ามาบอกว่าไปเลื่อนรถให้หน่อยจะได้ ไม่อายเขานะ ไม่ต้องถามเขาว่า ใส่เกียร์ยังไงวะ เพราะว่าผมอะถามเขามารอบแล้ว พี่เกียร์มันอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ส่วนเรื่องการขับรถผมว่าไม่ต้องสอนกันหรอก เป็นกันอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่าคุณจะเลื่อนรถไปเลื่อนรถไปยังไงแค่นั้นเองให้มันเดินหน้าหรือถอยหลังแค่นั้นเอง แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าผมจะมาถ่ายวิธีการใส่เกียร์ถอยของรถแต่ละรุ่นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไอ้กระบะเนี่ยมันมีหกเกียร์แล้วแล้วเกียร์ถอยมันใส่ไม่เหมือนกันสักคันเลย จากที่ปกติที่มีห้าเกียร์แล้วเกียร์ถอยอยู่ข้างใต้เกียร์ห้านะเดี๋ยวนี้ มันมีหกเกียร์กันหมดเลยแล้ววิธีการใส่เกียร์ถอยเนี่ยแต่ละรุ่นเนี่ยไม่เหมือนกันสักรุ่นเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Nut Racing Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ